ส้มตำลำข่า
ค่ะ
มาเป็นเมี่ยงคำ
ก็เมี่ยงคำ
เมี่ยงคำ
ก็จะเพิ่มองค์ประกอบอื่นๆที่เป็นเครื่องเคียง แต่เคล็ดลับของเราคือยังไงอันนี้มีปัญหาทุกวัน
ได้
มันคือคนไม่เคยเห็นก็เป็นของแปลกพอทานแล้วมันมีแต่สมุนไพร
แล้ว
เรียกว่าได้เร็ว
กลีบบัวนะนายพอเราทานมันเหมือนมันจะมีกลิ่นหอมๆของมันด้วยนะเวลาเรากินเข้าปากแล้ว
มันได้รสชาตินานมากเลยนะ มัน อยู่ในปากแล้วลำคอ
ว่าเมี่ยงข่า
สดชื่น
อันนี้ในซื้อให้เลยได้นี่ไม่วาง
ทานแล้วทานแล้วก็ทานข้าวเกรียบด้วยก็ได้นะ
รุ่นใหญ่รุ่นเดียวกัน
เตอร์ and the Lost Taste
ครับหนึ่งสองสาม
รุ่นนี้มีกำลังซื้อนะจะบอกให้ จะดูผิดนะ พอได้อยู่
หนองบัวลำภูเมืองผ้าน่าอยู่น่าเที่ยว
ยายถ่ายกางเกงให้ดู
อ๋อกางเกงผ้าไทยโอ้สวยจังเลยลูก เออ น่ารักด้วย
ต้องใส่ข้างในต้องใส่ข้างในไม่ทำอย่างนั้น
กี่ขวบแล้วคะ
3 ขวบ
อ๋อ